ครับโอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมิก OVERTAB นะครับวันนี้ ผมก็จะมานี่ครับสอนน้าๆนักตกปลาเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ใส่ ท่ออากาศกันสวะนะครับสำหรับคนที่ยังใส่ไม่เป็นนะ นี่นะก็เป็นตัวเหยื่อของเรา กบกระโดดนะครับ นี่ เริ่มแรกเราก็จะใส่ตัวเบ็ดนะครับ เรามาเริ่มใส่กันเลยนะ ตัวเบ็ดนะครับ นี่ครับ ใส่ตัวเบ็ด นี่ครับตัวเบ็ดนะครับ เมื่อกี้ลืม เปิดห้องแฟลชนะครับ ใส่ตัวเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตามมาเลยครับกันสวะนะครับ ท่ออากาศกันสวะนี่ เราไม่ต้อง ใส่ สลิงหรืออะไรก็ได้ เราก็ใส่แบบ ไปกับตัวบิดได้เลยนะครับ เรามาเริ่มใส่กันเลยครับ เริ่ม นี่ครับ นี่เดี๋ยวกล้องโฟกัสนิดนึง ครับแล้วก็ ปักเข้าไปอย่างนี้ครับมันปักเข้าไปกับตัวเบ็ดนะครับ ปักเข้าไปเลย เข้าไปโอเค นี่นะครับ โอเคแล้วก็ ดันให้มันทะลุออกมา ให้มันทะลุออกมา โอเคนี่ไงมันทะลุออกมา แล้วเราก็ดันเข้าไปนะครับ นี่โอเค ได้แล้ว นี่โอเค ก็ได้มาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ไปหา อะไรมาตัดแป๊บนึงนะครับลืมครับ ครับนี่ครับ กรรไกรนะครับในการตัด เราก็วัดระยะนะครับ นี่ให้มันตรงกับ ตัวให้อย่าให้มันถึงเงี่ยงครับเงี่ยงบิดจะอยู่ ครับเงี่ยงบิดนะครับ ให้มันถึงเงี่ยงบิดตรงนี้นะ แล้วก็ วัดระยะเลยแล้วก็ตัดเลยครับ ตัดละ โอเค นี่ครับ ใส่ได้แล้วครับ หนึ่งข้างครับหนึ่งข้าง โอเค เดี๋ยวใส่ข้างหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งไม่ยากนะครับ การใส่แค่ สำหรับมือใหม่นี่ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่ายังทำไม่เป็นนะ อาจจะมีเสียงพัดลมนิดนึงนะครับ มันร้อนครับ แหมก็อย่างนี้ครับ อยู่เมืองไทยนึกว่าอยู่แอฟริกา แล้วก็ โอเค ดันเข้าไป ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไป ก็ดันทะลุมันออกมา ดันทะลุมันออกมา ทะลุออกมา โอเค นี่ แล้วก็ดันกลับไปเหมือนเดิม โอเค นี่ไง ดันเข้ามา ดันเข้ามา โอเคครับ นี่ครับ ให้มันสุดๆตรงนี้แล้วครับ เนี่ยกล้องโฟกัสนี่ครับ ดันให้ไปสุดๆเลยครับ ให้สุดๆตรงนี้เลย แล้วเราก็ วัดระยะเหมือนเดิมครับ วัดระยะ วัดระยะนะครับ เราจะตัดประมาณตรงนี้ ตรงที่เล็บผมหยิก แล้วก็ตัดเลย นี่ครับ มาแล้ว โอเค เสร็จแล้วสองข้างครับ ครับ แป๊บนึง นี่ครับ แล้วเราจะมา ผ่ากันทีหลังนะ เดี๋ยว เราใส่ นี่ครับ จะมาใส่นี่ ตะกั่วฟิว หรือถ่วงตะกั่วข้างหลังนะครับ ให้มีน้ำหนักนะครับ ให้เหยื่อเรามีน้ำหนักขึ้นนะ โอเค เรามาใส่กันเลย ไม่แพงนะครับ ก้อนละ มันก็จะเป็นม้วนครับ ม้วนละ20เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะ นี่ครับ เกี่ยวๆเลย ไม่ต้องพิถีพิถันนะครับ โอเค มันอาจจะเคืองๆกันสวะนิดนึง ครับ โอ้โห โอ้โห กันสวะ มือเราอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ มือสั่นนะครับ โอ้โห โอเค โอเค ตอนนี้น่าจะได้แล้วมั้ง แล้วก็ เดี๋ยวจะไม่ใส่หมดนะครับ เดี๋ยวมันหนักเกินไป กบเราอาจจะเสีย action ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเอาแค่นี้ โอเค โอ้โห ไปไกลเลยครับ โอเค โอเค นี่ครับ เสร็จแล้ว ง่ายๆครับสำหรับการถ่วงตะกั่ว แล้วก็ใส่กันสวะนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงบิ๊ก OVERTAB ก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับการตกปลาหรือการทำเหยื่อหรือยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามให้ช่อง OVERTAB ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ